สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ตอนนี้น้องแมวกำลังนอนค่ะ นอนอยู่บนชั้น มีทั้งหมดหกชั้น น้องทองดำมาแล้วยังครับ นี่ค่ะ กำลังนอนทั้งหกหกตัวค่ะกำลังเล่นอยู่ เล่นหยอกกันค่ะ น้องทองดำไปนอนที่ลูกไปไปนอนกับเพื่อน อาเซียนเอาน้องไปนอนลูกไป นี่ค่ะ กำลังหยอกกัน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ครับผมทองดำครับทองดำครับ ไปนอนลูกไปนอน เอาไปนอนเลยนอนเลยนอนเลย นอนชั้นไหนก็ได้ ชั้นบนก็ได้นั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่แหละค่ะ ทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ ทั้งหมดเจ็ดตัว น่ารักน่าเอ็นดูทุกตัวเลยค่ะ นอนเลยลูกนี่แหละคอนโดหนู นอนเลยครับ นอนเลยลูกนอนเลย ง่วงนอนแล้วค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ง่วงนอนแล้ว จะนอนแล้วครับ จะนอนแล้วครับ แต่ก็ยังหยอกกันอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกงานทุกอาชีพ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องคมพันตุลาการค่ะ คมพันตุลาการก็ถ่ายทำในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินนะคะ การทำกับข้าวแล้วก็จะมีชีวิตน้องแมวน้อยๆเจ็ดตัวมาฝากนะเพราะว่าคุมพันก็เลี้ยงแมวทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ อ่าก็เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีแสดงให้เห็นถึงความรักความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะเป็นชีวิตที่เออน้องแมวเขาก็มีความสุขค่ะได้อยู่กับเรานะคะ ก็ถ่ายทำให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตานะหลังจากที่ท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน นะก็ได้มาเยี่ยมชมดูคลิปควมพันก็อาจจะเออเกิดความผ่อนคลายนะคะ สวัสดีครับไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องอปูค่ะ น้องอปูนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ครูพันก็จะพูดภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นเอ้ยภาษาท้องถิ่นด้วยค่ะเพื่อให้ความเป็นกันเองกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แบบสบายๆก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นี่ค่ะ เป็นน้องแมวทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ก็ จะเป็นน้อง น้องเสือทองอ่าน้องหมีทอง น้องทอง ทอง เอ่อกวางทองนะคะ แล้วก็ทองสี่พัน ทองกราว แล้วก็ คุณแม่ทองเทา แล้วก็ ทองดำนะทองดำ ซึ่งเป็นแมวที่น่ารัก ตอนนี้น้องแมวกำลังนอนอยู่บนที่นอนนะที่โคมพันจัดให้นอนบนชั้น น่าจะสบายกว่านอนในตะกร้า นะก็ให้น้องนอนที่คอนโดเล็กๆ <laughs> คอนโดเล็กๆปิกนิกสำหรับน้องแมวเจ็ดตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ